เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ ยี่สิบห้า หน้า สามร้อยยี่สิบห้า ถึง สามร้อยสามสิบเอ็ด ปวารณาสูตร ว่าด้วยการทำปวารณา สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับที่พระวิหารบุปผาราม ปราสาทของนางวิสาขา ผู้เป็นมารดามิคาระเศรษฐี กรุงสาวัตถี กับพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป ล้วนเป็นอรหันต์ทั้งหมด ก็โดยสมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้อันภิกษุสงฆ์แวดล้อม ประทับนั่งในที่แจ้ง เพื่อทรงปวารณาในวันอุโบสถที่สิบห้าค่ำ ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรวจดูเห็นภิกษุสงฆ์เป็นผู้นิ่งอยู่แล้ว จึงรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอปวารณาเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะไม่ติเตียนกรรมไรๆ ที่เป็นไปทางกายหรือทางวาจาของเราบ้างหรือ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว ท่านพระสารีบุตรลุกขึ้นจากอาสนะ ทำผ้าห่มเฉียงบ่าข้างหนึ่งแล้ว ประนมอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายติเตียนกรรมไรๆ อันเป็นไปทางพระกาย หรือทางพระวาจาของพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้เลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงยังทางที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ทรงยังทางที่ยังไม่เกิดขึ้น มิให้เกิดขึ้นทรงบอกทางที่ยังไม่มีผู้บอก เป็นผู้ทรงรู้ทาง ทรงรู้แจ้งทาง ทรงฉลาดในทาง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สาวกทั้งหลายในบัดนี้ เป็นผู้เดินตามทาง บัดนี้แล ขอปวารณาพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจะไม่ทรงติเตียนกรรมไรๆ อันเป็นไปทางกาย หรือทางวาจาของข้าพระองค์บ้างหรือพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สารีบุตร เราติเตียนกรรมไรๆ อันเป็นไปทางกายหรือทางวาจาของเธอไม่ได้เลย สารีบุตร เธอเป็นบัณฑิต สารีบุตร เธอเป็นผู้มีปัญญามาก เป็นผู้มีปัญญาแน่นหนา สารีบุตร เธอเป็นผู้มีปัญญาชวนให้ร่าเริง เป็นผู้มีปัญญาไว เป็นผู้มีปัญญาหลักแหลม เป็นผู้มีปัญญาแหลมคม สารีบุตร โอรสพระองค์ใหญ่ของพระเจ้าจักรพรรดิ ย่อมยังจักอันพระราชบิดาให้เป็นไปแล้ว ให้เป็นไปตามได้โดยชอบฉันใด สารีบุตรเธอก็ฉันนั้นเหมือนกันย่อมยังธรรมจักรอันยอดเยี่ยมอันเราให้เป็นไปแล้วให้เป็นไปตามได้โดยชอบแท้จริงท่านพระสารีบุตรจึงกราบทูลอีกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหากว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงติเตียนกรรมไรๆอันเป็นไปทางกายหรือทางวาจาของข้าพระองค์ไซข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็พระผู้มีพระภาคเจ้าจะไม่ทรงติเตียนกรรมไรๆอันเป็นไปทางกายหรือทางวาจาของภิกษุห้าร้อยรูปเหล่านี้บ้างหรือพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสารีบุตรเราไม่ติเตียนกรรมไรๆอันเป็นไปทางกายหรือทางวาจาของภิกษุห้าร้อยรูปแม้เหล่านี้สารีบุตรเพราะบรรดาภิกษุห้าร้อยรูปเหล่านั้นภิกษุสิบรูปเป็นผู้ได้วิชชาสามอีกหกสิบรูปเป็นผู้ได้อภิญญาหกอีกหกสิบรูปเป็นผู้ได้อุภโตภาควิมุตติส่วนที่ยังเหลือเป็นผู้ได้ปัญญาวิมุตติครั้งนั้นแลท่านพระวังคีสะลุกขึ้นจากอาสนะทำผ้าห่มเฉียงบ่าข้างหนึ่งแล้วประนมอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนื้อความนี้ย่อมแจ่มแจ้งกะข้าพระองค์ข้าแต่พระสุคตเนื้อความนี้ย่อมแจ่มแจ้งกะข้าพระองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าเนื้อความนั้นจงแจ่มแจ้งกะเธอเถิดวังคีสะครั้งนั้นแลท่านพระวังคีสะได้สรรเสริญพระผู้มีพระภาคเจ้าในที่เฉพาะพระพักตร์ด้วยคาถาทั้งหลายอันสมควรว่าวันนี้เป็นวันอุโบสถที่สิบห้าภิกษุห้าร้อยรูปมาประชุมกันเพื่อความบริสุทธิ์ล้วนเป็นผู้ตัดกิเลสเครื่องประกอบและเครื่องผูกได้แล้วเป็นผู้ไม่มีความคับแค้นเป็นผู้มีภพใหม่สิ้นแล้วเป็นผู้แสวงหาคุณอันประเสริฐพระเจ้าจักรพรรดิห้อมล้อมด้วยอำมาตย์เสด็จเลียบพระมหาอาณาจักรนี้ซึ่งมีสมุทรสาครเป็นขอบเขตโดยรอบฉันใด สาวกทั้งหลายผู้บรรลุไตรวิชชาผู้ละมฤตยุราชเสียได้ย่อมนั่งห้อมล้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ชนะสงครามแล้วเป็นผู้นำพวกอันหาผู้นำอื่นยิ่งกว่าไม่มีฉันนั้นพระสาวกทั้งหมดเป็นบุตรของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ชั่วช้าไม่มีในสมาคมนี้ข้าพระองค์ขอถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้หักลูกศรคือตัณหาเสียได้ผู้เป็นเผ่าพันธุ์พระอาทิตย์ดังนี้จบปวารณาสูตรอรรถกถาปวารณาสูตรในปวารณาสูตรที่เจ็ดมีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ บทว่าตถะหุตัดเป็นตัสมิงอหุความว่าในวันนั้นชื่อว่าอุโบสถเพราะเป็นวันที่เข้าจำบทว่าอุปวสันติความว่าเป็นผู้เข้าจำอยู่ด้วยศีลหรือด้วยอดข้าวก็ในวันอุโบสถนี้นั้นมีสามอย่างโดยแยกเป็นวันแปดค่ำวันสิบสี่ค่ำและวันสิบห้าค่ำเพราะฉะนั้นเพื่อจะห้ามวันทั้งสองที่เหลือจึงกล่าวว่าปณระเสบทว่าปวารณายะได้แก่ออกพรรษาปวารณาแล้วแม้คำว่าวิสุทธิปวารณาดังนี้ก็เป็นชื่อของปวารณานั้นบทว่านิสินโนโหติความว่าในเวลาเย็นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมอันสมควรแก่การแก่บริษัทผู้มาประชุมกันทรงสงพระวรกายที่ซุ้มน้ำทรงนุ่งห่มทำสุคตมหาจีวรเฉวียงบ่าประทับนั่งชมสิริแห่งมณฑลพระจันทร์ที่ตั้งขึ้นในปุริมทิศบนบวรพุทธอาฏที่เขาจัดไว้อิงเสากลางบทว่าตันหีภูตังความว่าเป็นผู้นิ่งแต่ทิศที่ทรงแลดูในหมู่ภิกษุเหล่านั้นแม้รูปเดียวก็มิได้มีความคะนองมือคะนองเท้าทั้งหมดเงียบเสียงนั่งด้วยอิริยาบถสงบบทว่าอนุวิโลเกตวาความว่าทรงใช้พระเนตรที่มีประสาททั้งห้าปรากฏชำเลืองดูศัพท์ว่าหันทะเป็นนิบาตลงในอัฏฐะแห่งอุปสรรคนอหนูอักษรในคำว่านะจะเมกินจิครหทะนี้ใช้ในอัฏฐะแห่งคำถามว่านะจะกินจิดังนี้อธิบายว่าพวกเธอจะติเตียนอะไรอะไรเราหรือถ้าพวกเธอจะติเตียนว่ากล่าวเราต้องการให้พวกเธอว่ากล่าวด้วยคำว่ากายิกังวาวาจสิกังวานี้พระองค์ปวารณากายทวารและวจีทวารเท่านั้นมิได้ปวารณาถึงมโนทวารเพราะเหตุไรเพราะปรากฏแล้วจริงอยู่ในกายทวารและวจีทวารมีความผิดปรากฏในมโนทวารมิได้ปรากฏแม้เมื่อนอนอยู่บนเตียงเดียวกันถามว่าเธอคิดอะไรจึงทราบวาระจิตได้พระผู้มีพระภาคเจ้ามิได้ทรงปวารณาถึงมโนทวารเพราะความไม่ปรากฏด้วยประการฉนี้มิใช่ไม่ทรงปวารณาเพราะไม่บริสุทธิ์จริงอยู่มโนทวารของพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้เป็นพระโพธิสัตว์ในคราวเป็นภูริทัตฉัตทันสังฆปาละและธรรมปาละเป็นต้นก็บริสุทธิ์บัดนี้ไม่มีคำที่จะต้องกล่าวในข้อนี้เลยบทว่าเอตทโวจะความว่า เพราะเธอดำรงอยู่ในตำแหน่งพระธรรมเสนาบดีเธอรับหน้าที่ปกครองภิกษุสงฆ์จึงได้กราบทูลอย่างนี้บทว่านะโขมยังพันเตความว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกข้าพระองค์ไม่ติเตียนอะไรอะไรพระผู้มีพระภาคเจ้าบทว่ากายิกังวาวาจสิกังวานี้พระเถระกล่าวหมายเอาความบริสุทธิ์สี่อย่างมีกายสมาจารที่บริสุทธิ์เป็นต้นที่ไม่ต้องรักษาจริงอยู่พระผู้มีพระภาคเจ้ามิต้องทรงรักษาความบริสุทธิ์สี่อย่างดังที่ท่านกล่าวไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายความบริสุทธิ์ที่ตถาคตไม่ต้องรักษาสี่อย่างเหล่านี้สี่อย่างอะไรบ้างดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตมีกายสมาจารบริสุทธิ์ตถาคตไม่มีกายทุจริตที่จะพึงรักษาว่าผู้อื่นอย่าได้รู้สิ่งนี้ของเราเลยดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตมีวจีสมาจารบริสุทธิ์ตถาคตไม่มีวจีทุจริตที่จะพึงรักษาว่าผู้อื่นอย่าได้รู้สิ่งนี้ของเราเลยดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตมีมโนสมาจารบริสุทธิ์ตถาคตไม่มีมโนทุจริตที่จะพึงรักษาว่าผู้อื่นอย่าได้รู้สิ่งนี้ของเราเลยดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตมีอาชีวะบริสุทธิ์ตถาคตไม่มีมิจฉาชีวะที่จะพึงรักษาว่าผู้อื่นอย่าได้รู้สิ่งนี้ของเราเลยดังนี้บัดนี้พระเถระเมื่อสรรเสริญพระคุณตามเป็นจริงของพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงกล่าวคำเป็นต้นว่าภัควาหิพันเตดังนี้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอนุปปันนัสสะความว่าอันสมณะอื่นไม่เคยให้เกิดขึ้นตั้งแต่พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าบทว่าอสัญชาตัสสะนี้เป็นไวยพจน์ของบทว่าอนุปปันนัสสะนั่นเองบทว่าอนักขาตัสสะได้แก่คนอื่นมิได้แสดงบทว่าปัจฉาสมนาคตาความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปก่อนแล้วพระสาวกมาประชุมกันภายหลังดังนั้นพระเถระอาศัยพระอรหัตตมรรคนั่นแลสรรเสริญพระคุณเพราะเหตุที่พระคุณทั้งหลายมีศีลเป็นต้นของพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหมดมาแล้วเพราะอาศัยพระอรหัตตมรรคเท่านั้นด้วยเหตุนั้นพระคุณทั้งปวงย่อมเป็นอันท่านกล่าวแล้วแล คำว่าอหัญจะโขพันเตนี้พระเถระกล่าวปวารณาสมาจารทางกายทางวาจาทั้งของตนทั้งของสงฆ์ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นอัครบุคคลในโลกพร้อมทั้งเทวโลกบทว่าปิตราปวัตติตังความว่าเมื่อพระเจ้าจักรพรรดิสวรรคตหรือทรงผนวดล่วงไปเจ็ดวันจักย่อมอันตรธานต่อจากนั้นเมื่อพระโอรสทรงนั่งบำเพ็ญจักรวัติวัตรสิบอย่างหรือสิบสองอย่างจักอื่นย่อมปรากฏพระโอรสนั้นทรงให้จักนั้นเป็นไปแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำจักนั้นแหละให้เป็นวัดเพราะมีอัฏฐะอย่างเดียวกันเหตุสำเร็จด้วยรัตนะตรัสว่าปิตราปวัตติตังดังนี้อีกอย่างหนึ่งเพราะเหตุที่พระโอรสนั้นตรัสว่าขอพระองค์จงเป็นผู้ขวนขวายน้อยเถิดข้าพระองค์จักปกครองดังนี้ฉะนั้นจึงชื่อว่าย่อมปกครองอาณาจักรที่พระบิดาปกครองบทว่าสัมมเทวะอนุปวัตเตสิความว่าจงให้เป็นไปตามโดยชอบคือโดยนัยยะโดยเหตุโดยการณะนั่นแล ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสธรรมคืออริยสัจสี่พระเถระก็กล่าวตามธรรมคืออริยสัจสี่นั้นนั่นแหละเหตุนั้นจึงตรัสอย่างนี้บทว่าอุภโตภาควิมุตตาความว่าพ้นด้วยส่วนทั้งสองคือพ้นจากรูปกายด้วยอรูปาวจรสมาบัติพ้นจากนามกายด้วยอริยมรรคบทว่าปัญญาวิมุตตาได้แก่หลุดพ้นด้วยปัญญาคือเป็นพระขีณาสพผู้ยังมิได้วิชชาสามเป็นต้นบทว่าวิสุทธิยาได้แก่เพื่อต้องการความบริสุทธิ์บทว่าสัญโยชนะพันธนัชชิทาได้แก่ตัดกิเลสกล่าวคือเครื่องประกอบและกิเลสกล่าวคือเครื่องผูกได้บทว่าวิชิตสังคามังได้แก่ชนะสงครามคือราคะโทสะโมหะแม้ชนะกองทัพมารก็ชื่อว่าชนะสงครามบทว่าสัทธวาหังความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่าสัทธวาหะเป็นผู้นำหมู่เพราะทรงนำหมู่เวไนยสัตว์ยกขึ้นบนรถคือมรรคประกอบด้วยองค์แปดให้ข้ามสังสารวัฏซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้นำหมู่นั้นบทว่าปลาโปได้แก่ภายในว่างเปล่าคือทุศีลด้วยบทว่าอาทิจจะพันธุนังนี้ท่านพระวังคีสะกล่าวว่าข้าพระองค์ขอถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธุ์พระอาทิตย์เป็นศาสดาผู้ทรงทศพลญาณดังนี้จบอรรถกถาปวารณาสูตรที่เจ็ด